ทักทายจากประเทศเดนมาร์กนะจ๊ะทุกคน คุณนายน้องจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูหิมะบ้านคุณนายน้องนะคะ ไปเลยจ้า ไปดูหิมะกัน นี่คือพายุหิมะนะคะ ที่ถมกระหน่ำลงมา2 วันจ้าทุกคน เก็บภาพสวยๆมาฝากจ้า ไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน นี่จ้ะ นี่คือปุยของหิมะนะคะ ที่เขาตกลงมา ดูความงามนะคะ เหมือนเราอยู่ในเทพนิยายเลยจ้ะทุกคน นี่จ้า นี่คือพื้นนะคะ และนี่คือต้นดอกไม้ เห็นไหมคะว่าเขาจะอยู่ในนี้จ้ะ สโนว์จะอยู่ตรงนี้ หิมะจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วหิมะก็จะขาวสะอาดเลยจ้า พื้นก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ พื้นเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ เดินก็จะลื่นนะจ๊ะ ลื่นมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราไม่สามารถเดินด้วยรองเท้าธรรมดาได้นะคะ เพราะว่าเขาจะลื่นเนาะ และนี่คือหิมะที่ยังอยู่นะคะ สวยงามมากๆเลยจ้ะ สวยงามเป็นประกายนะคะทุกคน นี่คือความงามของธรรมชาติจริงๆนะจ๊ะ ชมหิมะไปเรื่อยๆค่ะ ชมความงามของหิมะจ้ะ อยากให้ดูอยากให้ชมนะคะ เพราะว่ามันคือความสวยงาม แล้วก็เก็บความสวยงามมาให้เพื่อนๆทางประเทศไทยหรือทางโซนที่เขาไม่มีหิมะดูนะคะ เพราะว่ามันสวยงามขนาดไหนจ้ะ เห็นไหมคะ